คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับวันนี้ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นความคืบหน้ากรณีที่ก่อนหน้านี้ครับเมื่อช่วงหัวค่ำ สิบสาม มิถุนายนมีพลเมืองดีเป็นผู้หญิงนะครับเป็นสาวหล่อไปเจอทารกเพศหญิงอายุประมาณสัก หกถึงเจ็ด วันเพิ่งแรกคลอดครับถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณถังขยะปากทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งบริเวณถนนบางกรวยไซน้อยที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็เอาทารกเนี่ยนะครับมาแจ้งตำรวจโรงพักบางใหญ่ให้ตามหาตัวคนเป็นพ่อเป็นแม่ของทารกตำรวจเนี่ยก็ไปไล่เช็ควงจรปิดครับหลังจากนั้นไปเจอเบาะแสและพิรุธสำคัญครับว่าตามภาพจากวงจรปิดเนี่ยพบว่าพลเมืองดีคนดังกล่าวเดินผ่านบริเวณจุดที่อ้างว่าเจอทารกเดินผ่านไปแล้วแล้วก็เดินผ่านมาโดยที่ไม่ได้มีการไปเก็บหรือนำทารกจากบริเวณถังขยะออกมาแต่อย่างใด จากนั้นตำรวจก็เลยเชิญตัวพลเมืองดีคนนี้มาสอบปากคำอีกครั้ง รอบนี้เจ้าตัวเริ่มเครียดครับก่อนที่จะก้มหน้าก้มตาตำรวจก็เลยให้เวลาคิดทบทวนสุดท้ายเจ้าตัวเขียนสารภาพบอกว่าทารกคนนั้นเป็นลูกของเธอเองนะครับ แต่เธอไม่มีปัญญาจะเลี้ยงเนื่องจากว่าทุกวันนี้เธอมาอยู่บ้านป้าของแฟน แล้ววันนั้นเนี่ยก่อนที่จะเอาทารกเนี่ยมาให้กับตำรวจแล้วอ้างว่าไปเจอที่ถังขยะเธอคลอดลูกออกมาแบบฉับพลันทันทีในห้องน้ำแต่จังหวะที่ป้าและแฟนกำลังออกไปทำงานนะครับเธอเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่กล้าบอกใครไม่กล้าเล่าให้ใครฟังสุดท้ายก็เลยแต่งเรื่องบอกว่าเนี่ยไปเจอทารกที่ถังขยะแล้วก็เอามาให้ตำรวจช่วยตามหาพ่อและแม่ของทารกที่แท้จริงหน่อย แล้วเจ้าตัวก็บอกครับเป็นเรื่องราวที่น่าหดหู่ใจเธอเป็นสาวหล่อนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้กลับบ้านต่างจังหวัดแล้วไปดื่มกินสังสรรค์กินเหล้าแล้วเมาถูกผู้ชายรุมขืนใจโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อของเด็กแล้วเธอก็ไม่รู้มาก่อนว่าท้องจนกระทั่งเข้าห้องน้ำแล้วก็เผลอคลอดลูกออกมา ตอนนี้ตำรวจก็เตรียมนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ โอ้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคดีจะพลิกขนาดนี้ครับ